ครบรอบ 40 ปีของศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือเรียกสั้นๆว่า Biotech นะครับ ก็เป็น 40 ปีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ ส่วนหนึ่งของกิจกรรมเขาก็คือว่าการจัดตั้งหน่วยค้นหาและใช้ประโยชน์ยีนข้าวนะมันเกิดมาเมื่อประมาณ 20 กว่าปีนี้เอง แล้วก็ เน้นในการใช้เทคโนโลยีในการปรับปรุงพันธุ์ข้าวที่ทันสมัยนะครับ แล้ววันนี้ก็คือการแสดงผลงานใน 3 ส่วนนะครับองค์ความรู้ อันที่ 2 คือเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการปรับปรุงพันธุ์ และอันที่ 3 คือสายพันธุ์ที่เกิดขึ้นมาวันนี้นะครับ อยากจะเน้นสักนิดนึงว่าการปรับปรุงพันธุ์เป็นงานที่มีความต่อเนื่องระยะยาว ไม่สามารถจะสั่งวันนี้ได้พรุ่งนี้นะครับ มันจะต้องทำงานต่อเนื่องและวางแผน มีภาพลักษณ์ที่ชัดเจนในอนาคต อันนี้คือผลงานที่สะสมมานานนะครับ ของ หน่วยค้นหาและใช้ประโยชน์ยีนข้าว มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ตั้งศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าวขึ้นมาเพื่อ ทำวิจัย ในขอบเขตที่กว้างขึ้นคือว่าเอาข้าวไปใช้ประโยชน์อะไร ในเชิงสุขภาพ ในเชิงอุตสาหกรรมอาหาร หรือว่าในเชิงของ Food Security นะครับตรงนี้ก็คือศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าวก็ทำเรื่องนี้มานะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นผลงานทั้งสองหน่วยงานเนี่ยมาร่วมกันนะครับ แปลงพันธุ์ข้าวที่เห็นเนี่ยครับมีทั้งหมด ประมาณสัก200 กว่าสายพันธุ์ได้ครับ ก็ประกอบด้วย พันธุ์ข้าวที่มีเป้าหมายนะครับ ก็คือสายพันธุ์ข้าว ซึ่ง ตอบโจทย์เรื่องข้าวนุ่มนะครับข้าวหอมข้าวนุ่มข้าวอายุสั้นข้าวอายุปานกลางอายุยาวนะครับ แล้วก็ข้าวซึ่งใช้น้ำน้อย ปลูกแบบเปียกสลับแห้งได้ก็มีนะครับ แล้วก็มีกลุ่มของข้าวสี เมล็ดสีข้าวใบสี ที่แสดงได้วันนี้นะครับ แล้วก็เรา ก็มองถึงข้าว ที่เกี่ยวกับข้าวทนร้อนนะครับแล้วก็มีสายพันธุ์ข้าวใหม่ๆ ที่จะออกในอีก 2-3 ปีข้างหน้านะครับ เป้าหมายก็คือต้องการให้ผู้บริโภคและเกษตรกรมาเห็นพร้อมๆกันว่า ประเทศไทยเนี่ยมีทางเลือกของสายพันธุ์ข้าว เยอะกว่าที่เราเห็นในตลาดนะครับเพียงแต่ว่าเขายังไม่รู้จัก แล้วก็เกษตรกรยังไม่รู้จัก เกษตรกรจะปลูก ผู้บริโภคไม่ทานก็ตลาดมันก็จะไม่ดี เพราะฉะนั้นทั้งสองส่วนนี้ต้องเชื่อมโยงกัน ในช่วงงานนี้ก็จะมีผู้ประกอบการมีผู้บริโภค มีนักวิจัย แล้วก็มีที่สำคัญคือเกษตรกรมาเป็นกลุ่มๆนะครับ2 วันนี้เราแสดงพันธุ์ข้าวที่อยู่ในช่วงที่กำลังออกดอกนะครับพอดี แล้วก็ ในอีก 30 วันข้างหน้าเนี่ยข้าวก็จะสุกแก่นะครับก็จะได้เห็นอีกครั้งหนึ่งถ้าเผื่อว่าเกษตรกรสนใจก็มาดูตอนข้าวสุกแก่ได้ วันนี้เกษตรกรเขาสนใจว่าเขาอยากจะปลูกข้าวพันธุ์ใหม่ แล้วเขาอยากจะเห็นก่อนว่า หน้าตาเป็นไงนะครับเราก็ไปลองปลูกดูเราก็จะตามไปประสานงานกับเขาว่าข้าวเหล่านี้มันจะไปดีที่ไหนบ้างแล้วก็ทำการ ส่งเสริมต่อไปข้างหน้านะครับ ข้าวเนี่ยจะพัฒนาไปยังไงนะครับก็คือเราจะเห็นการพัฒนากลุ่มพันธุ์ข้าวซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยอายุสั้นใช้ปุ๋ยมากเผาฟางทำให้สิ่งแวดล้อม เป็นพิษนะครับ แล้วก็ได้ผลไม่คุ้มค่าต้องมีรัฐบาลมาประกันราคาข้าวพวกนี้นะครับเปลี่ยนเป็นข้าวซึ่งเป็นเกษตรกรที่มีความฉลาดสายพันธุ์ข้าวซึ่งมีความต้านทาน ที่เราปรับปรุงขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถจะให้ผลผลิตสูงโดยที่ใช้ปุ๋ยน้อยใช้น้ำน้อยนะครับ ในกลุ่มนี้เรียกว่าเป็น climate smart variety ในอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเกษตรกรที่เขาเป็นภูมิปัญญา ปลูกข้าวภูมิปัญญาข้าวอินทรีย์นะครับใช้ข้าวพันธุ์พื้นเมืองเราได้ทำการพัฒนาข้าวพื้นเมืองเหล่านี้ให้มีความต้านทานขึ้นทำให้เขามีผลผลิตดีใช้น้ำน้อยทนแล้งทนร้อนนะครับแล้วก็มีเป้าหมายของผู้บริโภคที่ชัดเจนว่าจะเอาข้าวเหล่านั้นไปทำอะไรบ้างนั้นเวลาการปลูกข้าวในกลุ่มที่2จากเกษตรอินทรีย์มาเป็น BC เรียกว่า BCG เนี่ย ก็จะทำให้ ข้าวเนี่ย ผู้บริโภคได้ทานได้มากขึ้นเพราะราคาไม่แพงนะครับแล้วก็เกษตรกรก็ปลูกได้ง่ายขึ้น อันนี้คือทิศทางที่ หน่วยค้นหาและใช้ประโยชน์ยืนข้าวและศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าวจะพัฒนาไปด้วยกันนะครับจากนี้ไปนะครับ ก็อันนี้ผมก็หวังว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ ทั้งสองหน่วยงานนะครับก็ จะประสบความสำเร็จในการพัฒนาพันธุ์ข้าวอย่างยั่งยืนด้วยการสนับสนุนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับไม่งั้น แปลงเกษตรกรแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับต้องขอขอบพระคุณครับ